ตินตินครับตินตินทำอะไรอยู่ครับลูก
แต่น้ำเจียวฟ้าอยู่
อุ้ยทำได้ยังไงเนี่ย ทำยังไงครับบอกพ่อหน่อยสิลูก
ถ้าเอาจอมาจนแล้วจะเจน้ำนี้แต่แล้วจะมาจนแต่น้ำนี้เหมือนจีน
โอ้โห มันนึกครับ
พ่ อนั้นจะจินจันจินและจินแต่อันแต่เจ้นี้นะ
ใส่แก้วไว้เหรอลูก
ได้
ไว้ทำอะไรครับ
ไว้เอาไปกินได้ไหมได้ไหม
กินตอน ได้ครับ
เย้ เสร็จแล้ว
ใส่น้ำเยอะกว่านี้หน่อยจริง
โอ้โหไหนตักให้พ่อดูหน่อยสิลูกมันเป็นสีอะไรเนี่ย โอ้ นี่มันทำมาจากดอกอะไรครับ
ดอกไม้
ดอกไม้ชื่อว่าดอกอะไรลูก
ไม่รู้
ดอกอันอะไรนะ
ดอกอันจุม
อันชม อันอะไรลูกพูดใหม่สิ พี่นาบอกน้องหน่อยสิพี่นา
อัญชัน
ดอกอัน ตินตินทำอันอะไรลูก อันชันพูดตามพ่อสิอัญชัน
อาจารย์
อัญชัน ตินทำน้ำอัญชันนะครับโอ้
แต่ก่อนจะทำเนี่ยล้างมืออย่างเนี้ย
แล้วใครจะกินเนาะเนี่ย ใส่กระติกพ่อไว้อีกต่างหาก โอ้ พ่อจะกล้ากินไหมเนาะเนี่ย เทใส่กระติกเอาไว้ โอเคเยี่ยมมาก โอ้เสร็จหรือยังครับ
หลังแล้วเจ๊เป็นฝา
โอ้โห บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย